ป้าจันเจ้าลุงกินนะครับป้าลุงตุ๊ก
เออ
แก่หมดเลย
คนอื่นเขาก็ไปดูหมดแล้วฮะ
แก่แม้กระทั่งผมเองก็อนุรักษ์กันจนแก่
เจ้า
แล้วมัน
ยัง ผมอยากสัมภาษณ์นักงานนิดเดียวเนี่ยนิดเดียวเมื่อวันซืนนี่ฮะ เข้าเฝ้าสมเด็จพระเทพใช่ไหมครับรับพระราชทาน รางวัลศิลปินแห่งชาติ น้าแต่งตัวยังไงครับ
เอ้า
ถามคำนิดเดียวเลยผมสงสัยจริงผม
คือ ก็แต่ง
คือผมดูทีวีนะฮะนะ คนอื่นก็แต่งสูทอะไรเงี้ยแรกๆไม่เห็นนะผมเลยสงสัย
เพราะผม ตอนแรกผมไม่ได้ใส่
อ่าฮะ
ผมไม่รู้ มารยาทมันมีแบบผมไม่รู้ประเพณี ก็เลยมันไม่สุภาพผมนุ่งยีนไปนี่แหละแล้วก็ได้เสื้อ
ก็กะแล้วนะผมต้องยินไปแน่แหละ
ผมไม่รู้จริงๆแล้วก็พอไป เขาก็ไม่ว่าอะไรเพราะเป็นเรื่องพิเศษ
ครับ
ไม่ใช่เป็นเรื่องซีเรียสไม่ใช่เรื่องระหว่างประเทศไม่ใช่เรื่องการทูตเรื่องอะไรพระเทพท่านก็ไม่
ครับ ครับ
ว่าอะไรท่านก็ยิ้มให้นะฮะ
ครับ ครับ
แต่ว่าพวกองครักษ์ไม่ยิ้มให้นะครับ เอาสูทมาให้ผมใส่
เออเหรอ
ไปยืมสูทใครมาก็ไม่รู้ผมก็ใส่
ผม มีใครถ่ายรูปไหมครับถ่ายรูปว่าน้าใส่สูทไหมครับอยากเห็นจังเลย
คือไม่เชิงสูทเต็มยศอะไร
อ่าฮะ
ก็กางเกงตัวนี้แหละครับนี่ยังใส่อยู่เลย
อ๋อเออฮะ
แล้วก็เขาเอาเสื้อมาทับแค่นั้น
อ๋อครับ
เสื้อยีนผมทับอีกทีแล้วก็เอาเนคไทมาผูกคอให้
เดี๋ยว
พอ
ทีนี้
รับเสร็จแล้วผมก็ ออกมาจากวังผมก็ถอดแล้ว
อยากอีกถามอีกคำหนึ่งมีคนถามผมนะ เขาบอกว่าน้าเนี่ยเล่นดนตรีมาที่เขาเห็นมาในชีวิตเขาอะนะเขาอายุ 40-50 ปีนะฮะ เขาเห็นได้ดนตรีมาแต่เขาสงสัยว่าทำไมน้ารับรางวัลศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณกรรม
อ๋อ
วรรณศิลป์
ก็วรรณกรรมวรรณศิลป์ก็คล้ายกันนะครับ
นะครับ
ก็
คือเขาอยากให้น้ารับรางวัลทางด้านแบบเป็นเอกทางด้านดนตรีแล้วก็เพื่อชีวิตด้วยอะไรเงี้ยฮะ
คือจริงๆแล้วก็ไม่มีใครรู้นะครับว่า
ครับ
ผมเป็นนักเขียนนะครับ สังคมส่วนน้อยจะรู้ไม่มากนัก ผมเป็นนักเขียนมาก่อน แล้วก็รางวัลที่ผมได้รับก็คือผลงานเขียนนั่นเองนะครับรวมทั้งบทกวี บทเพลงที่เคยรวมเล่มมา10 กว่าเล่มนะมีไม่มากแบบ
ก็เคยอ่านอยู่นะฮะ
อาจารย์ แบบ
อ่านอยู่ ไหนให้มาโชว์
อาจารย์ แบบอาจารย์ที่รับด้วยกันพี่สมบัติไพรน้อยหรือสอไพรน้อยนี่แกอายุ80
ครับ
กว่าแล้ว
ครับ
คือนักเขียนเขาจะเรียกกันว่าพี่ ผมก็คุยกับแก
ไม่ ผม
แกเขียนเป็นร้อยเล่มคุณกินเขียนมาเป็นแล้วเป็นร้อยร้อยเล่มเลย ก็เป็นอาจารย์มาตั้งนานแล้วแกเขียนหนังสือจนหนังสือท่วมบ้านเลย
ครับ
ก็นั่นก็แกก็ได้คู่กันนะครับ
ครับ ไม่อย่างนี้ฮะมันลึกกว่านั้นอีกนิดหนึ่งเขามีคนวิจารณ์นะฮะ
เดี๋ยวก่อนจะลึกกว่านี้ขอเบียร์สักกระป๋องหนึ่งได้ไหม
ผมเมื่อกี้ผมแช่ไว้3 กระป๋องให้ในถังน้ำแข็งนะ นี่เลยใช่ไหม
ถือว่านั่งกันเองนะครับ
ครับคือขอคุยนะฮะขอคุยขอลึกกว่านั้นอีก มันมีคนวิจารณ์ไอ้เรื่องการเมืองเลยนะ ว่า ไอ้ตำแหน่ง ถ้าจะเป็นตำแหน่งอะไรนะ ดนตรี ศิลปินแห่งชาติด้านดนตรีแล้วก็มีสาขา เพื่อชีวิตเนี่ยเขาจะจองไว้ให้แอด เขาเลยไม่ให้นางหาให้นางหาไปสาขาวรรณศิลป์เขาพูดอย่างนี้เลยนะ
คือไม่มีใครคาดเดาข้างหน้าได้ครับมีแต่เสียงล่าว่าเสียงเขาว่า
ว่างั้นอย่างนั้น
ก็เชื่อฟังหูไว้หูนะครับคือมันใครจะได้อะไรไม่ได้อะไรไม่ใช่เรื่องสำคัญนะครับ
แล้วนะ พึงใจไหมครับสาขา
เพราะมันก็โอเคผมไม่
โอเคนะ
คือผมไม่ได้คาดหวังนะครับ
ครับ
กับพรรคพวกเพื่อนฝูงก็ คือมีวันหนึ่งวันนี้
ครับ
ผมได้คุยแบบนี้แหละที่เวทีที่
ครับ
ศูนย์วัฒนธรรมพี่นวรัตน์มานั่งคุยด้วย
ครับ
อาจารย์ธนิตพี่นวรัตน์แล้วก็คุณนิวัฒน์กองเพียรมาเสวนาก่อนจะเล่นดนตรี
อ่า ครับ
พี่นาวบอกว่า มีตำแหน่งหนึ่งซึ่งไม่มีรางวัล แต่พี่นาวก็ให้ผมอีกรางวัลหนึ่ง เป็นศิลปินของแผ่นดิน
อ่าฮะ
อันนี้ไม่มีรางวัล
ศิลปินของแผ่นดิน
ผมบอกว่าพี่เนาอย่าให้ผมมากหลาย
มัน
ผมเดี๋ยวผมต้องแบกรับนะฮะจะกลายเป็นคน ที่มันใส่เสื้อมากมาย
ครับ
คือความจริงผมตอบสั้นๆให้ง่ายๆต่อท่านผู้ฟังนะครับท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายนี่แหละ อันรางวัลศิลปินแห่งชาตินะ รับไว้ได้และเป็นดีใจนะครับคงไม่มีใครบอกว่าเสียใจที่ได้รับนะครับ
โอ้
ก็ดีใจเพราะว่าสิ่งที่ตามมาก็คือ มีการดูแลจากภาครัฐบ้างจากกระทรวงนี่แหละครับไม่ใช่จากนายกจากกระทรวงวัฒนธรรม ดูแลเป็นเงินเดือนนะครับ
อันนั้นคงไม่ใช่สาระนะแต่ว่ามันเป็นเกียรติยศเป็น
มันไม่สาระแต่มันก็สำคัญนะครับ
ครับ มันจริงๆคำว่าศิลปินเนี่ยมันเป็นเกียรติยศเกียรติศักดิ์นะฮะแต่ว่า มีหลายคนนะฮะมาถามว่าทำไมนะรับในสาขานี้แทนที่เป็นสาขานี้อะไรเงี้ยก็สงสัยกันนั่นเอง
จะให้ผมดื้อเหรอ
ครับ
ผมรับหมดนะแต่ว่า
รับโอเค
ผมบอกแล้วว่าผมเป็นนักเขียนมาก่อน
ครับใช่
และสิ่งที่ได้รับคือการทำงานมาตลอดชีวิต
ครับ
เป็นหนังสือเป็นเขาวิจารณ์ไม่ใช่ เขาพิจารณาในแง่ของวรรณกรรม
ครับจริงๆจริง
แล้วก็รางวัลวันปีนี้ไม่มีรางวัลนักร้อง ไม่มีรางวัลมีแต่ว่า
อะไรฮะ
คนอำนวยการเพลง
อ๋อ
คนหนึ่งแล้วก็เพลงพื้นบ้านอีกคนหนึ่ง
เขาพิจารณาไหมครับว่าเพลงที่ น้าแต่งเนี่ยมันเป็นวรรณกรรม
เขาก็มองอย่างนั้น
มองอย่างนั้นใช่ไหมฮะว่าเพลงที่แต่งเป็นวรรณกรรมนะ
มอง คือทุกอย่างแล้วมันเป็นตัวหนังสือหมด
ครับ
มันก็กลั่นกรองมาจากวรรณกรรม
ครับ
มองรวมมององค์รวม
อืม อยากคุยอะไรอีกไหมฮะ
ก็คุยนิดหน่อย
มีบางคนบอกว่าพอแล้วเมาแล้วกลับบ้าน
ไม่ใช่เมื่อกี้คุยไม่จบ
นะ
บอกว่าศิลปินแห่งชาตินะครับ ทุกคนในขณะที่ทำงานทำการเป็นได้หมดทุกคน ขอให้เขาคนนั้นเขียนรูปเขียนหนังสือ
ครับ
ทำงานแบบนี้แบบนี้เป็นศิลปินแห่งชาติทุกคน
ครับ
แต่ถ้าใครที่ได้ชื่อว่าศิลปินแห่งชาติ
อึดอัดไหมฮะ
ไม่ได้ทำงานไม่อย่าเพิ่งพูด ไม่ได้ทำงาน ไม่ทำอะไร ก็ไม่ต้องเป็นศิลปินแห่งชาติแบบผมนี่ผมไม่ได้เขียนรูปผมอยู่เฉยๆผมจะไปเข้าห้องน้ำผมไม่ใช่ศิลปินแห่งชาติ ผมก็เป็นคนธรรมดาไปเข้าห้องน้ำเพราะศิลปินแห่งชาติมัน
อ่าฮะ
อาบน้ำลำบาก
แล้วมันกดดันไหมว่า นะเป็นศิลปินแห่งชาติด้านวรรณกรรมเนี่ยต้อง เปลี่ยนแนว
อ๋อไม่ผมไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวใช่ไหมฮะไม่ได้กดดันไม่ได้เลยใช่ไหม
มันก็เหมือนเดิมนะครับ
เหมือนเดิมนะฮะ
ครับ
ผมไม่ได้เชิญนะผมเหมือนเดิมทุกๆปีไง
เหมือนเดิมผมยังร้องเพลงต่อไปอันนี้ก็เป็นวรรณกรรมชนิดหนึ่ง
ครับ โอเคฮะ มีใครมีคำถามไหมครับ ชัดเจนไหมฮะวันนี้ผมยิงตรงนะ ว่าเอ้ย
เดี๋ยวยังพูดไม่จบ
อาจงเอาเลย
คือเป็นก็ได้ไม่เป็นก็ได้อยู่ที่ตัวเรา เกียรตินี้เราน้อมรับไว้
ครับ
แต่ชีวิตปกติ เวลาทำงานก็เป็น
ครับ
เราไม่ทำงานคุณก็เป็นคนธรรมดา
ครับ
แค่นั้นแหละ
เราก็ทำงานของเรานะครับขอบคุณนะ ขอเสียงปรบมือหงาครับผม สุดยอดเต็มที่วันนี้จริงๆนะศิลปินแห่งชาติ แล้วก็ตอบกันตรงๆชัดๆเจนๆนะฮะลองสงสัยนะทำไมว่าเป็นศิลปินสาขาวรรณกรรมวรรณศิลป์นะฮะ